ยามาฮ่าแกรนด์ฟิลาโนไฮบริด Connected ขับสบายออกง่ายที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ไม่ต้องดาวน์แถมเงิน หนึ่งหมื่น บาทรับเต็มๆไม่มีหักโปรช่วยผ่อนไม่ต้องค้ำพิเศษสุด หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้รับฟรีน้ำมันเต็มถังหมวกกันน็อกสองใบเสื้อแจ็คเก็ตสองตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดรถและอื่นๆอีกมากมาย ออกรถกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าโดยตรงที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาศูนย์บริการยอดเยี่ยมชนะเลิศระดับประเทศรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้สะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สนใจสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ที่สนามกีฬาโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์วิเชียรบุรีตั้งอยู่ตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ดร.บัณฑิตคุดทรางคะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนในเครือกรดิตวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนในเครือกรดิตวิทยานุสรณ์และคณะผู้บริหารได้จัดกิจกรรมงานราตรีศรีชัยพฤกษ์ครั้งที่หนึ่งซึ่งนับเป็นปีแรกของโรงเรียนแห่งนี้เพื่อให้เด็กนักเรียนได้มีโอกาสมีเวทีแสดงออกถึงความสามารถแต่ละบุคคลสนองนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และเป็นการส่งเสริมให้ครูผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันอย่างชื่นมื่นโดยมีนางขวัญนภาจันดีรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่โรงเรียนได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิบห้าโรงเรียนที่ดีที่สุดในประเทศจากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลโรงเรียนยอดเยี่ยมแห่งเอเชียรางวัลการสอบแข่งขันภาษาอังกฤษลำดับที่หนึ่งของประเทศเป็นต้นจากนั้นนางขวัญนภาจันดีรองศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ประธานในพิธีพร้อมแขกผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ปกครองนักเรียนร่วมรับชมการแสดงของบุตรหลานตั้งแต่ในระดับชั้นเตรียมอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ชุดการแสดงที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นเวทีออกมาแสดงความสามารถได้อย่างสนุกสนานสมวัยเรียกเสียงฮือฮาและสร้างสีสันเป็นอย่างมาก